ก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็นั่งยิ้มคนเดียวที่บ้านน่ะเอาเป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำเนาะ ได้จ้ะแม่จ๋า
เดี๋ยวจะดราม่าลงลูกเรา
คนละกล่องครับผมนิดนึงฮะ
ทัวร์จะลงลูกเรา
กล่อมลูกของแม่พึ่งค่ะ อ๋อชื่อเพลงกล่อม
อ่าใช่
กล่อมของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ของ
ผมขอเสียงไม้หนูขึ้นหน่อยขอบคุณค่ะ
นี่แม่แอดตลาดภูนะครับผม หนึ่งบทเพลงครับที่น้องต้นข้าวจะมอบให้คุณพ่อ แล้วก็คุณย่าครับผม
นึกหน้าไม่ออกพี่ปิงเก่งพี่ปิง เมื่อกี้เห็นเอ๊ะใคร
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชม กัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ ขอบคุณค่ะ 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 ลูกใคร หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ควันแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหวบูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้ม ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
นี่นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
บทเพลงนี้ถือว่าเป็นบทเพลงที่ดีบทเพลงหนึ่งนะครับผมที่น้องต้นข้าวร้องให้ทุกท่านได้ฟังโดยเฉพาะคุณย่าและก็คุณพ่อ นะครับผมสำคัญมากๆนะครับนั่นคือความเป็นพ่อและเป็นแม่ วันนี้ครับ พ่อก๊อฟทำหน้าที่ลูกได้สมบูรณ์ คุณย่าทำหน้าที่แม่ได้สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันหนึ่งบทเพลงเนาะ มอบให้กับ
อีกหนึ่งบทเพลงค่ะ
คุณพ่อ
อ๋อใช่ค่ะเพลง
เพลงแหล่
แหล่
นะครับผม
สีกาสั่งนาค
เชิญฮะ
โยกได้ป้าแจงโยกได้ แต่อย่าโยกแรง โอ นาจา สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมนการปฏิบัติแบบองค์
ครับ
ขอบคุณค่ะ ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะ นาคต้องลดละ จากข่าวครึ้งครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวสอมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นและจากไปครองสิง เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นและเคยเห็นและทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ได้เอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยม เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญนะพ่อนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาค สงสารพ่อนาคต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลคนเหนื่อยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแล คนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตานะรวมทั้งสีกา มองหาไม่มีแอบมองหน้าลา แอบมองหน้าลา น้ำตาตกและขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกัน ตั้งนานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิด สักกิดและสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายศึกมาเมื่อไร แล้วจะให้ รางวัล ขอบคุณค่ะ แล้วจะให้รางวัลนะรู้สึกมา สักที ไม่เอา
นี่นะครับผม ต้นข้าวลูกเดี๋ยว
ค่ะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่มาร่วมบุญกันวันนี้สักครั้งหนึ่งลูกก่อนที่จะให้คุณพ่อได้เข้าโบสถ์อ่ะ
ค่ะขอบพระคุณ ต้องเรียกว่าอะไรดีคะนี่เป็น FC พ่อก๊อฟหรือหนูต้องถามงี้ก่อน สองคนงั้นก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะทุกคนเลย จากกรุงเทพขอบคุณค่ะมีมาไกลๆทั้งนั้นเลยย่าวันนี้แบบเขาตั้งใจมาร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคก๊อฟนะคะ หนูรู้ไหมหนูเคยไปร้องงานวัดนะคะพี่ปิง
อ่ะ
งานวัดงานบวชอะไรเงี้ยนะคะไม่เคยเจอพ่อนาคหล่อขนาดนี้
ครับ นี่ <laughs> เออนะ
โอยกันเอง
<laughs> นะครับ
ค่ะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะที่ได้สละเวลามาอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคนะคะกับพ่อหนู
ใช่ ครับ
แล้วก็วันนี้ขอให้พ่อแม่ทุกท่านได้รับบุญกลับบ้านอย่างเต็มเปี่ยมทุกท่านเลยขอบพระคุณค่ะ
ครับผม สาธุ